เอาละครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการฟาร์มเลเวลกันนะครับหลังจากที่มีอัปเดตใหม่เนาะสำหรับ Arise Crossover นั่นเองนะครับก็ผมไม่ได้หายไปผมไม่ได้หายไปไหนสำหรับ map Arise Crossover นะครับก็วันนี้เนี่ยก็จะมาทำการอัพเลเวลหรือว่า rebirth นะครับณปัจจุบันเนี่ยที่ผมสรุปอัปเดตไปใช่ไหมก็สามารถ rebirth ได้ถึงประมาณ สิบสี่ แล้วนะครับแต่ว่าผม rebirth มา สิบสองนะเพราะว่าผมไปทำ quest ตัวของ rank up มาไปเรียบร้อยแล้วครับก็ rank up อยู่ที่ เอ็ม อาร์ เอ็ม เอส อาร์ Plus นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมพาทุกคนครับมาดูวิธีการฟาร์มเวลของผมนะว่าฟาร์มยังไงนะอย่างแรกเลยนะครับคุณจะต้องมีตัวของ Storm Breaker ตรงนี้นะมีดันมีแบบเกาะที่เป็น Storm อยู่นั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นนะทุกคนก็ให้ทุกคนนะครับใส่แน่นอนคลิปที่เอ่อพวก Relic อี เอ็กซ์ พี เนี่ยผมได้พาทุกคนไปหาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็ใส่ให้เป็นเซตปัจจุบันนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันจะอยู่ที่ เอช จี เอ็ม Plus ด้วยนะครับสำหรับเลเวลนะครับผมแล้วก็เอ่อพวกต่างๆนานานะครับ accessory ใส่ให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ทำการกินตัวของ อี เอ็กซ์ พี buff นั่นเองนะครับ และให้ทุกคนดูตรงนี้นะ ตรงกลางเนี่ยจะเขียนว่าเอ่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ พี buff นะครับนั่นก็คือตอนนี้นะครับ map เนี่ยเขาแจก เอ็กซ์ พี คูณเข้าไปนะครับตอนเห็นได้ว่าตอนนี้ของผมเนี่ยบวกอยู่ที่ หนึ่ง ล้านนะครับ ประมาณนี้เนาะทุกคน ก็คลิปเนี่ยเราจะทำการแปะไว้บนขวาเนาะทุกคน ถ้าผมไม่ลืมที่สอนหานะทุกคน ผมก็สอนหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสายนี้เนาะ อยากลองฟาร์ม Roblox แบบไม่ต้องเฝ้าจอไหม ต้องลองนี่เลย UgPhone มือถือคลาวด์ฟาร์มเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ต ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากแรง แนะนำแพ็คนี้เลย เอ็ม วี ไอ พี สเปคแรงกว่าเดิม สาม เท่า เอ เอฟ เค ลื่นหัวแตก โหลดแอปแล้วใส่โค้ดเลย xiao เจ็ดเจ็ดเจ็ด รับทันที สี่ร้อยแปดสิบแปด เพชร อันนี้เป็นตัวของอัปเดตใหม่พอดีเลยนะครับ ตัวนี้บอสเกิดพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองตีดูนะครับ ว่ามันเป็นเงาอะไรนะทุกคน ปื้ม ปลุกติดด้วยนะ โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะครับ มันไม่ใช่เอ่อสิ่งหลักๆ ที่เราต้องการณตอนนี้นะทุกคน อ่ะโอเคนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเริ่มทำการ rebirth ก่อนเลยนะครับ นี่ rebirth นะครับ ตัวนี้ปื้มเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผม rebirth ใช่ไหมแล้วก็ทำการใส่ skill point เนี่ยไปที่ อี เอ็กซ์ พี player ก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ตามไปเลยครับ หาตรงจุดไหนก็ได้นะครับ ให้เราตีแล้วเราได้เห็นปะตัวหนึ่งเนี่ยเราได้เยอะมากนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราตีตีตัวหนึ่งเนี่ยเราก็พยายามอัพไปเลยนะครับ แบบเปิดหน้านี้ไว้แล้วก็แดดแดดหาตัวละครนะครับ อ่ะนี่เราก็อัพไปเลยนะครับ อัพให้มันตันๆเลยครับตรงนี้ อ่ะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาที่ขยายขยายอาณาเขตของเราตรงนี้นะครับผม เออเพื่อให้มันตีได้ไกลขึ้น เนี่ยเราเห็นได้ว่าเราอัพได้ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ เวลาเราอัพนะครับเราก็เน้นอัพไปเลยเดี๋ยวเราเด้งขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเป็นจังหวะช่วงกอบโกยนะทุกคน อ่ะตอนนี้คือวงผมก็เริ่มใหญ่ขึ้นใช่ไหมแล้วก็ทำการอัพระยะไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้แล้วก็พยายามอัพไปครับระยะเริ่มใหญ่แล้วก็อัพไปเลยแต่ถ้าเราอยากได้เร็วเราก็ต้องขยับตัวด้วยนะครับประมาณนี้ นี่อัพดูมันเด้งดูมันเด้งดูมันเด้งมันเด้งครับ เวลเด้งรัวจัดนะครับ นี่เราก็อัพไปเลยเราอัพไปด้วยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อันนี้เป็นบอสจากอัปเดตใหม่ทุกคน เป็นเงาจากบอสอัปเดตใหม่แล้วก็ตีไปด้วยครับผม ปื๊บตาย โอเค อัพไปเลยครับ เนี่ยได้มาเป็นร้อยอ่ะ ตอนนี้คือผมก็เริ่มจะตีทั้งเกาะแล้วนะ พอเริ่มตีทั้งเกาะได้ก็คือ โอ้โห <laughs> โอ้ my god ดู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 เวลผมอัพดิ โอ้โห เวลอัพแบบรัวมากนะครับจังหวะนี้ นี่เราก็อัพแบบนี้ไปเรื่อยครับ เราเริ่มอัพระยะได้แบบตีทั้งเกาะ แล้วก็นี่อัพระยะไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเวลเราจะตันนะครับ ประมาณนั้นเลย เนี่ยเราก็ตีไปนะครับ เนี่ยก็เวลก็ค่อนข้างตันแบบไวนะครับ เทคนิคนี้ แต่ว่าอีกเทคนิคหนึ่งก็คือเรื่องของ quest นะทุกคน จะฟาร์มได้ไวครับก็เนี่ยพอเราอัพระยะได้ถึงหนึ่งนะครับ ที่เรารู้สึกว่าเราตีได้ทั้งเกาะแล้วนะครับ แล้วก็เอ่อพักก็ได้นะครับ จังหวะนี้ทำการยืน อันนี้คือผมว่ามันก็ตีทั้งเกาะแล้วแหละ แล้วเราก็ยืนตีแบบนี้ไปเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าแบบหนึ่งตัวเนี่ยให้แบบเราตีมันไม่ใช่หนึ่งตัวดิเราแบบยังไงเวลเราก็อัพอะอัพรัวมากนะครับ ก็หลังๆมันก็จะไม่ได้รัวขนาดนี้นะครับ เพราะว่าการที่เลเวล max ได้มันจะ max อยู่ที่ประมาณพันพันสี่แล้วก็พันสี่ร้อยยี่สิบห้านะครับสำหรับผมณตอนนี้นะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ฟาร์มไปครับ ก็ทำการยืนแบบนี้แหละนะครับ จนกว่าตัวของ Stormbreaker เนี่ยจะหายนะทุกคน มันเป็นเทคนิคการฟาร์มเลเวลที่ค่อนข้างดีและค่อนข้างไวสำหรับผมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเราจะใช้เวลานานหรือเปล่าสำหรับการฟาร์มเนาะอะครับทุกคนก็หลังจากที่ตัวของ Stormbreaker เนี่ยหายไปนะผมก็บอกเลยว่า มีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการฟาร์มเลเวลเนาะแต่ว่าถามว่าได้เยอะไหมก็ อันนี้ให้ทุกคนดูตัดสินกันแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้รัวเนาะแต่มันก็คิดว่าน่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือการ re quest ของเมืองเมืองล่าสุดนั่นเองนะครับ นั่นก็คือเมืองของ Online Tower นะครับ มันจะให้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ประมาณ สิบ หนึ่งจุดแปด เค นะครับ แล้วก็รับมาเนาะเดี๋ยวผมรับมาอยู่ที่ แปดสิบแปด เอ้ย สามสิบแปด เลยนะ แล้วก็เอามาอัพตัวของระยะเพิ่มนะครับ แล้วเราก็ทำการสแปมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ spam quest นะครับ เนี่ย เรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ spam quest นะ โดยการให้มันตีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แบบเออให้มันตีนะครับ <laughs> แล้วก็กด spam quest นะครับ หลังจาก quest เสร็จนะครับ แล้วก็ spam quest ไปใหม่ แล้วก็กดรับอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการฟาร์มเลเวลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้วิธีของ Stormbreaker มันเขาเรียกอะไร มันสะใจกว่านะครับ ในการฟาร์มเนาะ บอกเลยว่าโคตรแบบเออฟาร์มไวอะเวลอะนะครับ
เสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่ม จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงิน จะใช้ตัวกลางก็ต้องรอนาน เผลอๆเจอตัวกลางปลอมอีก ปวดหัวปวดหัว ใช้ safezone dot co แพลตฟอร์มตัวกลางการซื้อขายออนไลน์ระหว่างบุคคล มีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ Escrow สร้างห้องซื้อขาย ผู้ซื้อชำระเงินผ่าน safezone dot co ผู้ขายส่งของจริง ตรวจสอบและยืนยัน จบ ซื้อขายผ่าน Partner Code ตอนสร้างห้องดีลจะได้ค่าธรรมเนียมถูกลงด้วยนะ สำหรับแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆ สตรีมเมอร์ ครีเอเตอร์ สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อรับรายได้และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยไร้โกง เข้า safezone dot co
ประมาณนี้นะครับผมวิธีการฟาร์มเวลเนี่ยตอนนี้ผม rebirth มาที่ สิบสี่ แล้วนะครับ อันเนี้ยตอนนี้คือ เอ่อ quest ตันนะปุ๊บรับแล้วเราก็กลับปุ๊บปุ๊บกลับมาแล้วก็อัพระยะปุ๊บเนี่ยแบบนี้นะครับ ก็คือตอนนี้เราสามารถเอ่อฟาร์มเวลได้มาถึงประมาณนี้นะทุกคนร้อยสิบเอ่อหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ rebirth เนี่ยอยู่ที่สิบสี่แล้วนะปัจจุบันก็ rebirth ตันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องตอนนี้เนี่ยฉายาที่ให้เลเวลเยอะที่สุดก็จะเป็นฉายาตัวนี้นะครับ เป็น rebirth เอ่อที่ไม่ใช่เลย rebirth แบบเออนั่นแหละนะครับ <laughs> ก็จะให้เอ่อเอ่อส่วน patch นี้เนี่ยจะไม่มีตัวของฉายาที่เพิ่ม buff ดีไปกว่าอันนี้แล้วนะครับ ผมก็น่าจะ rebirth สูงสุดรอบที่แล้วเนาะอันนี้คือบวกประมาณ ร้อยแปดสิบเลยนะครับเนี่ยเราก็ตีแล้วก็รับมาแบบเนี้ย feel feel ใน Stormbreaker แบบแต่ว่ารับทีเดียวอะไรประมาณนี้นะทุกคนอืมแต่ก็ระวังกดผิด นะครับเนี่ยอันนี้คือรอบเดียวเนี่ยได้ประมาณ สามสิบนะครับสามสิบแปด up นะทุกคนแล้วแต่ก็แล้วแต่ตัวของ buff เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับของผมตอนนี้มันบวกที่หนึ่งล้านนะ ก็สำหรับใครที่จะเอาไปเอ่อใส่อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าฟาร์ม quest ทั่วฟาร์ม quest แบบนี้นะครับ ทุกเกาะแล้วก็ไปลง dungeon นะครับ อืมอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ยัดตัวของแบบเอ่อ rune ไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้แต่ว่าผมว่าไอ้แบบนั้นไม่ได้เสียของเยอะนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้ดีกว่านะครับ ในการฟาร์มแล้วก็ฟาร์มแบบนี้รอรอตัวของ Stormbreaker มาแล้วเราก็ไปตีเนาะ Stormbreaker เนี่ยบอกเลยว่าข้อเสียเนี่ยคือ ถ้ามีคนอื่นมาตีด้วยนะครับ เราจะเวลช้านั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเรื่องของ relic อะไรใหม่มาด้วยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมแถมแล้วกันนะครับเมื่อกี้มี dungeon เกิด มี dungeon เกิดนะทุกคนเป็นดันนี่ดัน ดันกอริล่าอะไรตรงนี้อ่ะ ไม่รู้ว่ามันเหมือนกอริล่านะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่ามันมีอะไรนะครับ ในเกาะเกาะนั้น ครับ let's go baby ดูดิมีคนกำลังบินไปด้วยความไวแสง โอเคครับ ตอนนี้เขามาประจำการที่เกาะเกาะนี้ไหนดูดิมีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรื่องของการอัปเดตอัพเลเวลเนาะโอเคครับก็เอ่อผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรในเกาะเกาะนี้แต่ว่าเขาน่าจะมา ฟาร์มตีไม่รู้มันจะเกิดหรือเปล่า อันนี้อันนี้ก็จะเป็น raid เกาะใหม่นะทุกคนก็ในรอบที่แล้วเนี่ยที่ผมบอกอัปเดตไปนะครับ ก็บอกเลยว่าผมไม่ได้บอกนะครับว่าเกาะนี้มันแบบเกิดยังไงนะเพราะว่าไม่รู้ว่าผมได้ถ่ายหรือเปล่าครับก็ raid เกาะนี้นะผมบอกเลยว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับผมนะเพราะว่าปกติเนี่ย raid บอสเนี่ยเขาจะแบบว่าเวลาเราลุมตีใช่ปะมันก็จะ drop ให้เหมือนกันทุกคนได้ของเหมือนกันแต่ตัวใน raid นี้คือมันแย่งกันตีนะครับมันมันจะได้แบบได้ของแค่คนเดียวนะครับผมบอกเลยว่าอัปเดตนี้เขาต้องแก้นะ <laughs> เออโอเคครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ วิธีการฟาร์มเวลนะครับผมก็ฟาร์มได้ไวมากนะครับ ปัจจุบันก็มีวิธีการฟาร์มแบบนี้นะคือมันจะมีทุกเกาะเลยนะครับ วิธีการฟาร์มเนาะ ก็แล้วแต่เกาะที่ให้นะครับนี่อ่าตรงนี้ก็เป็นบอสตัวใหม่นะครับที่เพิ่มขึ้นมา นั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะหาฟาร์มหาตีได้นะครับ อย่างบอสพวกนี้นะที่มันแบบเออผมหา rune เอาไว้ขั้นหนึ่งก่อน ผมอยากรู้ว่า เออไหนๆก็ อืมได้มาแล้ว พวกนี้ awakening มาเนี่ย awake awake โอเค นี่พวกอันนี้ awake นะครับ rank up นะครับ ผมใส่ rank up ไปก็ได้เป็น เอ็ม อาร์ นะ ปัจจุบันเนี่ยทำได้ถึง จี อาร์ แล้วนะสำหรับเงานะครับครับ ก็ต้องขอตัวลาครับ คลิปนี้ก็ต้องขอปิดจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนเออที่การฟาร์มเลเวลเนี่ยก็จะจะมีเท่านี้นะครับ ใน patch ปัจจุบันผมบอกเลยว่าฟาร์มง่ายมากๆนะครับในปัจจุบันเนาะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน